ใหญ่เลยคือตอนผู้หญิงท้องผู้ชายมักจะไปมีคนอื่นก็เพราะว่าผู้หญิงวีนด้วยอาจจะไม่ใช่เพราะนิสัยผู้ชายอย่างเดียวผมกำลังจะสอบถามนะเนาะทำไมเขาไม่มีการตั้งสถาบันหรือโรงเรียนอะไรสักอย่างว่าเขาเรียกว่าอบรมผู้หญิงที่ท้องอะว่าแบบตอนที่เราท้องอะไรอย่าวีนสามีนะเขาจะได้ไม่ไปมีคนอื่นซึ่งคนรอบตัวผมโดนหมด
แล้วสุอะครับสุโดนไหม
โดนครับโดนเหมือนกัน
พี่ว่านะเราควรตั้งสถาบันอบรมผู้ชายให้เข้าใจว่าเวลาเมียท้องแล้วเราควรจะเป็นผัวที่ดียังไงดีกว่าครับฟังพี่ดีๆนะครับผู้หญิงเนี่ยเมื่อเกิดการปฏิสนธิเนี่ยตัวอ่อนลงไปฝังในมดลูกเนี่ยนั่นหมายความว่าทั้งร่างกายเขาส่งสัญญาณชีพเลยว่าเขากำลังจะต้องมีหนึ่งชีวิตที่แบ่งที่เกิดออกมาและกระบวนการนี้จะกินเวลาเก้าเดือนสุลองคิดดูนะครับว่าเราตักข้าวใส่ปากหนึ่งช้อนพลังงานจะเป็นของเราแต่กับผู้หญิงเนี่ยเมื่อกินเท่าไหร่เนี่ยมันไม่เคยพอเพราะมันต้องแบ่งเพื่อเอาไปสร้างมนุษย์อีกคนแปลว่าแคลเซียมเขาจะโดนดึงวิตามินบางอย่างเขาจะโดนดึงทำให้ผมเขาร่วงทำให้เขาอ้วนทำให้เขาต้องกินทำให้เขาปวดหลังทำให้เขาถูกสูบเลือดสูบเนื้อเพื่อประกอบร่างเพื่อสร้างเด็กแน่นอนฮอร์โมนทุกอย่างทั้งต่อมมีท่อต่อมไร้ท่อมันเละตุ้มเป๊ะมันก็เลยส่งผลทำให้อารมณ์แปรปรวนทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรมากมายเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเก้าเดือนแล้วพีคที่สุดคือวันที่เขาคลอดมีเด็กประมาณ
เข้าใจ
สามพันสองร้อย กรัมเนี่ยออกมาจากรูที่แม่งเคยมีของใหญ่ที่สุดเท่ามึงใส่เข้าไปอะครับหมอแม่งต้องขยายช่องนี้ไปยันเกือบรูตูดเลยแล้วก็งัดลูกออกมาต่อให้บล็อกสันหลังยังไงเขาจะเจ็บเจียนตายกูถามหน่อยว่าใครกันแน่ที่ควรจะเป็นคนทำความเข้าใจผู้หญิงยังจะต้องมาเอาใจผัวอีกเหรอเนี่ยผัวต่างหากที่จะต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ในเมืองนอกเขามีสถาบันนี้ครับเขามีสถาบันสอนผัวเลยว่าเก้าเดือนนี้เมียต้องอุ้มท้องยังไงแล้วเขาจะรู้สึกยังไงผัวมึงเอาถุงน้ำหนักเท่าลูกมึงไปใส่ผัวจะอ๋อเฮียเมียกูปวดหลังอย่างนี้แล้วเขาจะสอนวิธีการนวดหลังให้ผู้ชายเพื่อจะได้รู้ว่าเมียมึงจะปวดแบบนี้นะเขาจะมีบททดสอบเลยว่าอ่ะนี่คืออารมณ์เมียคุณเพราะว่าพี่เรียนเรื่องพวกนี้ไงครับพี่เลยเข้าใจพี่เคยเข้าสถาบันนี้แล้วด้วยครับเขาก็จะไม่มาตั้งคำถามควายๆอย่างมึงครับสุนี่พี่ไม่ได้ด่านะครับแต่พี่แค่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยโลกนี้เขามีสถาบันนี้มานานแล้วครับคือสถาบันสอนผัวนะครับไม่ได้สอนเมียพี่ไม่ได้ด่ามึงและมึงมีสิทธิ์คิดพอมึงรู้สึกอย่างนั้นแล้วมึงไม่เข้าใจว่ากระบวนการนี้มันยากเย็นขนาดไหนแล้วคนรอบข้างมึงก็รู้สึกเหมือนมึงมึงก็รวมตัวกันสามคนห้าคนสิบคนแล้วก็เหมือนเป็นทฤษฎีสมคบคิดว่าเออผู้ชายทุกคนคงรู้สึกเหมือนกูมั้งเพราะนั้นเออเฮ้ยผู้หญิงมึงเวลามึงท้องมึงช่วยอย่าเป็นยักษ์เป็นมารกับกูได้ไหมแต่โลกที่กว้างกว่านั้นโลกที่เขามีองค์ความรู้เขารู้เลยว่าเรื่องนี้ผู้ชายต้องเสียสละสุดท้ายสิ่งที่มึงได้คือเลือดเนื้อเชื้อไขของมึงไงครับ